สวัสดีค่ะ นางสาว charintip kankwa นะคะ เรื่องที่ หนึ่ง Best Practice เรื่องการสร้างแรงจูงใจในการเข้าเรียนออนไลน์ของนักศึกษากศนตำบลคลองหนึ่ง วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษากศนตำบลคลองหนึ่งเข้าเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ สอง เพื่อพัฒนากิจกรรมเกมในการสร้างแรงจูงใจในการเรียนออนไลน์ เป้าหมายนักศึกษากศนตำบลคลองหนึ่ง ห้าสิบ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาเข้าเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ กรอบแนวคิด Input หนึ่ง สภาพปัญหาปัจจุบันในการแพร่ระบาดของไวรัส สอง นโยบายการจัดการศึกษา สาม บริบทพื้นที่และนักศึกษา Process ครูจัดทำแผนการสอน สอง ครูสร้างสื่อการสอนกิจกรรมเกม สาม ครูนำกิจกรรมเกมไปใช้ สี่ ครูสรุปผลการนำไปใช้ ห้า สรุปแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้สื่อ หก ปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ Output หนึ่ง ผู้เรียนมีแรงจูงใจในการเข้าเรียนออนไลน์ สอง ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้สูงขึ้น สาม ผู้เรียนมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี สี่ ครูพัฒนาตนเองในการสร้างสื่อการสอนใหม่ๆ เอาคำนักศึกษากศนตำบลคลองหนึ่งเกิดแรงจูงใจในการเข้าเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ และผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เราใช้การดำเนินงานโดยการใช้ พี ซี ดี เอ นะคะ กิจกรรม การทายอาชีพ กิจกรรม การทายภาพเหตุการณ์ กิจกรรม เกม การคัดแยกขยะนะคะ เกม คาฮุก เรื่องการทายป้ายจราจรนะคะ และใช้ Word Wall ในการเสริมความรู้ในการทำข้อสอบนะคะ จากตารางสถิติจะเห็นว่านักศึกษาเนี่ยเข้าเรียนออนไลน์อย่างสม่ำเสมอ เกินกว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ผลการสอบเก็บคะแนน นักศึกษามากกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ได้ผลการเรียนที่ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรค การทำงานที่ผ่านมา ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประเมินคุณธรรม จริยธรรม หรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไม่สามารถทำได้อย่างจริงจัง ด้านงานการศึกษาต่อเนื่อง เนื่องจากเกิดสภาพปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่ง อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งการจัดกิจกรรมวิชาชีพในการรวมตัวรวมกลุ่มนั้นไม่สามารถดำเนินการได้ และการจัดวิชาชีพแบบออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร การศึกษาตามอัธยาศัย การส่งเสริมการอ่านทำได้ดีเฉพาะกลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ใช้สมาร์ทโฟน ซึ่งยังไม่ครอบคลุมถึงกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แนวทางการพัฒนาปี สองห้าหกห้า หนึ่ง พัฒนาความสามารถด้านการผลิตสื่อการสอนให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย สอง ถอดบทเรียนการดำเนินงานให้เป็น Best Practice เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานกับผู้ที่สนใจ สาม พัฒนาตนเองให้สามารถเป็นวิทยากรวิชาชีพในการอบรมประชาชน สี่ พัฒนาอาชีพต่อยอดอาชีพของชุมชนให้เป็นรูปธรรม ห้า ส่งเสริมกลุ่มอาชีพชุมชนสู่ช่องทางการขายออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ หก พัฒนาตนเองในงานพัสดุเพื่อปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและมีคุณภาพ จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ จะนำคำติชมไปพัฒนางานเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำงานต่อไปค่ะ